มันเป็นยังไง
อันนี้ก็เป็นชุมชนนะคะ เป็นชุมชน แถวแถวตลาดที่เรากำลังจะเดินไปนะคะนี่เป็นบรรยากาศตอนเช้าวันอาทิตย์ที่ฟิลิปปินส์ บ้านของคนที่นี่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นตึก
เหมือนไทยเนาะ
เป็นห้องเหมือนไทยใช่ใช่
คล้ายๆไทย แต่แบบ จะแออัดกว่า
เพราะว่าที่นี่เนาะพื้นที่เขาเป็นเกาะดินแดนเขาก็ ส่วนพื้นดินเนี่ยก็คือจะมีมูลค่าที่แพงมากๆนะคะ ก็ยังเห็นสายไฟอยู่แต่ว่า ชุมชนที่นี่มีความน่ารักตรงที่เขาจะคิดว่าเราเป็นคนฟิลิปปินส์เหมือนกัน <laughs> ตั้งแต่มานี่โดนทักเป็นสองสัญชาตินะคะ ไม่เคยโดนทักว่าเป็นคนไทยเลย โดนทักไม่เป็น เวียดนามก็ฟิลิปปินส์นะคะ บ้านนี้น่ารักมากๆนะคะสำหรับใครที่ชอบวินเทจ นี่ แล้วก็ ที่นี่นะคะถ้ามองไปเนี่ยจะแทบไม่เห็นสุนัขจรจัดเลย เพราะว่า เขาจะมีระบบจัดการเทศบาลเนาะก็อย่างที่เห็นนะคะ ถนนก็ค่อนข้างสะอาดแล้วก็ เนี่ยค่ะ ถ้าเราจะเอาสุนัขหรือว่าน้องหมาของเรามาเดินเล่นนะต้องใส่สายจูงนะคะ ไม่งั้นเทศบาลเรียกนะคะ <laughs> นี่ถนนก็ค่อนข้างสะอาดนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศอีกทีหนึ่งที่ตลาดกันเลย